นะครับ เป็นเอ้ยไม่ใช่ดิมันคือระบบใหม่นะครับผมพาไปดู นี่ อันนี้นะครับ มา มันคือระบบดิส skill ไอ้ดิสพลังแฝงคล้ายๆกับ rune นะครับ คล้ายกับ rune นี่ครับ เราสามารถหามันได้ตามดันนะครับ หามันได้ตามดันหรือไม่ก็มาซื้อครับเดี๋ยวร้านไม่ใช่นี่นี่ผสมหาร้านซิกิต เนี่ยครับเราสามารถเอาเพชรมาสุ่มนะครับ ซึ่งก็ rate มันก็ สีนะแบ่ง3สีนะครับ เป็นสีเงิน สีม่วงกับสีส้มนะครับ สีที่ เดียวที่ดีที่สุดน่าจะเป็นสีส้มนะครับ ก็จะเห็น แล้วก็มีที่เปิดช่องนะครับ ที่เปิดช่องสำหรับการใส่ดิสเพิ่มนะครับนี่ครับ มันจะมี2ช่องที่ล็อกอยู่นะครับเนี่ย เราต้องไปไอ้นี่ครับ ซื้อมานะครับสุ่ม มาไหนอะ ต้องสุ่มแล้วเอาเหรียญไปสุ่มอันนี้หรือ ยังไง โอ้โห ผมไม่รู้อ่ะอันนี้ผมไม่รู้เลย มัน ไอ้มันจะมันนีหาอะไรจากไหนอ่ะ อัญมณีอ่ะหาได้จากไหนกัน เปลี่ยนสีนี่คืออ๋ออันนี้ไง อ๋อใช้เปลี่ยนสีนะครับอันนี้อัญมณีมัน รูปเหลี่ยม รูปพีระมิด แล้วก็มีกิจกรรมช่างตีเหล็กกลับมาอีกแล้วนะครับเนี่ย มีกิจกรรมรายวันเนี่ยคุ้มมากนะครับเนี่ยเห็นตีบวกขั้นพิเศษนะครับ แล้วก็มีอัตราเพิ่มขึ้นสีแดงนะครับ ดีนะครับ แล้วก็ ระบบใหม่น่าจะมีแค่นี้มั้งครับแล้วก็มีรวมนี่ครับเราสามารถเอามารวมต้องมี5อันนะครับมันจะรวมได้ ต้องมีทั้งหมด5อันไปลอง <laughs> ไม่ได้ต้องมี2อันขึ้นไป ผมจะลองนะครับผมจะลอง เอาอันนี้มา ทำไมต้องใส่ได้ทำไมต้องใส่2อันนะมันใส่แยกกันไม่ได้หรอดึงแยกของกันออกมา ไม่ได้ ผมจะลองรวมกันดูนะครับ มันได้หรือเปล่า 30% 36 ปรับ ทำได้นะครับ 36% สามารถรวมได้ด้วย แต่ระดับมันไม่เพิ่มขึ้นแต่ option มันน่าจะดีขึ้นนะครับนี่ครับ อันนี้ ปึ๊บ ก็ option สีฟ้า2อันก็จะเป็น damage cri ถ้าเราใส่ cri หมดนี่ก็ดีเหมือนกันนะแต่อันนี้มีเลือดด้วย สีแดง คือยังแสนเดียวแล้วมีเลือดเลยเหรอ อ๋อตัวเลขกำกับมันคือไอ้นี่ จำนวน ของ option ที่ใส่นะครับถ้าเกิดเราใส่คู่อัน2อันมันจะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับ ตัวเลขเนี่ยครับ ก็ รู้ให้ดีนะครับ เหมือนว่าระบบใหม่มันก็มีเท่านี้นะครับมันก็ทำให้เก่งขึ้นเยอะเยอะไหมก็ ต้องตอบว่าเยอะนะครับ <laughs> มันเพิ่มเยอะนะเดี๋ยวผมลองถอดออกมาเลยดูนะครับถอดออกมาทั้งหมดเลย ปรับปรับ ปรับผมจะลองใส่ใหม่ปึ๊บอันหนึ่งก็บวกไป เยอะอยู่นะครับ เฮ้ยเนี่ยถ้าเป็นอันสีแดงอาจจะบวกเยอะกว่านี้อีกนะครับไอ้อันสีส้มอ่ะ อันนี้บวกเป็น1,000นะครับเนี่ย ถือว่าเยอะมากนะครับ มองตรง แล้วก็กาชานี้น่าจะเกลือแน่นอนผมลองสุ่มสักอันแล้วนะกาชา ผมจะลองสุ่มสักอันด้วยแค่นี้สักอันปะ ปรับมาซื้อมาหนึ่งอันละ งบไม่มีครับผมไปสุ่มการ์ดแบบหา การ์ดไอ้นี่นะครับ นี่หาการ์ดนี้อยู่ การ์ดแล ผมน่าใช้มากนะครับวันนี้หมึกเนี่ยราชาหมึกยักษ์ ผมจะหาไปใส่กับไอตัวอีกานะครับ ตัวอีกาค่อนข้างเก่งเลยถ้าไปสู้กับ PVP เพราะมันดึงคนทั้งหมดให้มารวมอยู่จุดให้มันตีตัวมันตัวเดียวนะครับ ผมลองเปิดเลยแล้วกันนะได้ปะ ได้นี่ครับอะไรอะ Healing Heal เสือน้ำแข็งเฮ้ยอันนี้ผมต้องการเสือน้ำแข็ง กำลังดีเลยเนี่ย เสือน้ำแข็งต้องใส่3อันเหรอ ใช่ปะ แผ่นดิสเซน คือปรับ ต้องใส่3อัน ของดีนะเนี่ย ไม่แย่ เอาเป็นว่าขอการจบการรีวิว ระบบใหม่นะครับกับ กิจกรรม ช่างตีเหล็กกลับมานะครับมา ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมครับ